เงื่อนพิรอดนะครับ โดยใช้เชือกทั้งสองเส้นนะครับ สีขาวหนึ่งเส้นนะครับ สีแดงหนึ่งเส้นเพื่อเห็นถึงความแตกต่าง จับปลายเชือกทั้งสองข้างนะครับ ขึ้นมาดังภาพนะครับ นำเชือกเส้นสีขาวทับเส้นสีแดงนะครับ ให้เป็นรูปกากบาทดังภาพ แล้วนำเส้นสีขาวอ้อมหลังเส้นสีแดงนะครับ พันกลับขึ้นมานะครับ ตั้งปลายเชือกทั้งสองข้างขึ้นไว้นะครับ แล้วนำเส้นสีขาวไปทับเส้นสีแดงอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วอ้อมหลังเส้นสีแดง แล้วนำกลับขึ้นมาครับ แล้วดึงนะครับก็จะได้เงื่อนพิรอดนะครับ วิธีตรวจเช็คว่า ทำถูกหรือไม่นะครับ เชือกทั้งสองข้างนะครับ ต้องสามารถลูดเข้าลูดออกได้ดังภาพนะครับ ประโยชน์ของเงื่อนพิรอดนะครับ ใช้ต่อเชือกขนาดเท่ากัน นะครับสองใช้ผูกปลายเชือกเส้นเดียวกันนะครับ เพื่อผูกมัดสิ่งของต่างๆนะครับสามใช้ประโยชน์ในการปฐมพยาบาลนะครับ แล้วก็สี่นะครับ ใช้ผูกเชือกรองเท้าหรือผูกโบนะครับ เงื่อนขัดสมาธินะครับ การทำเงื่อนขัดสมาธิ ต้องนำเชือกมาทั้งสองเส้นนะครับ เส้นแรกนะครับทำเป็นห่วงไว้นะครับ เส้นที่สองนะครับพาดทับห่วงนะครับ ดังภาพนะครับ แล้วดึงปลายเชือกเส้นที่สองนะครับ ลอดกลับเข้ามาครับ ระหว่างเชือกทั้งสองเส้นนะครับ แล้วพาดทับตัวเองนะครับ กลับลงไปในห่วงนะครับ แล้วดึงครับ จะได้ เงื่อนขัดสมาธิดังภาพนะครับ วิธีตรวจเช็คนะครับ เส้นที่เป็นห่วงนะครับ ต้องเป็นตัว U นะครับ เส้นที่เป็นตัวลอดนะครับ หรือตัวต่อนะครับ ก็ต้องเป็นเลขแปดอย่างดังภาพนะครับ ประโยชน์ของเงื่อนขัดสมาธินะครับหนึ่งนะครับ ใช้ต่อเชือกขนาดต่างกันหรือขนาดเดียวกันก็ได้นะครับสองนะครับ ใช้ต่อเชือกแข็งกับเชือกอ่อนนะครับสามครับ ใช้ต่อเชือกที่ค่อนข้างแข็งนะครับสี่ครับ ใช้ผูกเชือก สิ่งมีลักษณะเป็นขอหรือหูอยู่แล้วนะครับ เช่นธงชาตินะครับห้าใช้ต่อเส้นด้ายหรือไหมทอผ้าครับ เงื่อนบ่วงสายธนูนะครับนำเชือกมานะครับทำเป็นห่วงเลขหกนะครับ ดังรูปภาพนะครับ นำปลายเชือกที่เหลือนะครับ สอดลอดใต้ห่วงขึ้นมานะครับ แล้วอ้อมปลายเชือกด้านบนนะครับ แล้วนำมากลับลงเข้าห่วงดังเดิมนะครับ แล้วดึงเชือกให้แน่นนะครับ ก็จะได้เป็นเชือกบ่วงสายธนูนะครับ วิธีเช็คนะครับก็คือห่วงจะไม่ล่นนะครับ หรือลูดเข้าลูดออกได้นะครับ ต้องแน่นนะครับ เงื่อนบ่วงสายธนูนะครับ มีประโยชน์ในการใช้ผูกสัตว์ไว้กับหลักหรือต้นไม้นะครับ เป็นเงื่อนที่ไม่ลูดและไม่เลื่อนเข้าไปรัดคอหรือรัด กับหลักจนแน่นนะครับสองนะครับใช้ผูกเรือกับหลักนะครับเมื่อนำเรือมาจอดเทียบท่าครับสามใช้คล้องกับ ธนูหรือโก่งคันธนูนะครับสี่ครับใช้คล้องคนนะครับให้หย่อนตัวลงจากที่สูง ลงสู่ที่ต่ำนะครับแทนเก้าอี้นะครับห้าใช้ผูกปลายเชือกนะครับผูกทั้งตั้งหรือทั้งนอนนะครับ เงื่อนประมงนะครับนำเชือกทั้งสองเส้นนะครับขึ้นมานะครับวางทาบกันในแนวนอนครับ ดังรูปภาพนะครับปลายเชือก ข้างที่หนึ่งนะครับ พันรอบเชือกเส้นล่างนะครับ แล้วนำกลับขึ้นมานะครับลอดเข้าห่วงเดิมนะครับแล้วดึงนะครับให้แน่นนะครับจะได้ปมดังนี้นะครับแล้วมาทำปมด้านที่สองนะครับ ลอดเชือกเส้นที่อยู่ด้านบนนะครับอ้อมลงข้างล่างนะครับ แล้วลอดกลับเข้าไปในห่วงเดิมนะครับแล้วดึงให้แน่นครับ จะได้ปมที่สองนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับต้อง ดึงปลายเชือกทั้งสองด้านนะครับเข้าหากันนะครับจะได้ดังภาพครับเป็นปมดังภาพนะครับวิธีตรวจเช็คนะครับต้องสามารถดึงออกได้นะครับ ดังภาพที่ผมได้ทำให้ดูนะครับเงื่อนประมงนะครับ ใช้ต่อเชือกนะครับสองเส้นที่มีขนาดเดียวกันนะครับสองใช้ต่อเชือกหรือด้ายเล็กๆเช่นด้ายเบ็ดหรือเส้นเอ็นนะครับสามครับใช้ผูกคอขวดสำหรับทำหูหิ้วนะครับเพื่อถือขวดนะครับสี่ครับใช้ในการต่อเชือกที่มีขนาดใหญ่ที่ลากจูงนะครับห้านะครับใช้ต่อสายไฟฟ้าครับ เงื่อนตะกรุดเบ็ดนะครับนำเชือกนะครับปลายเชือกหนึ่งด้านนะครับพาดทับไม้นะครับหรือเสาหรือวัสดุที่ต้องการจะผูกนะครับ แล้วดึงปลายเชือกนะครับพาดทับตัวเองนะครับแล้วอ้อมไม้อีกหนึ่งครั้งครับ แล้วดึงปลายเชือกครับลอดห่วงตรงกลางนะครับระหว่างเชือกทั้งสองนะครับแล้วดึงให้แน่นครับ จะได้เงื่อนตะกรุดเบ็ดนะครับ เงื่อนตะกรุดเบ็ดนะครับเป็นเงื่อนที่ยิ่งดึงยิ่งแน่นนะครับแต่สามารถแกะออกได้ง่ายนะครับใช้ในการผูก เชือกนะครับเข้ากับเสาหรือหลักนะครับเพื่อล่ามสัตว์หรือแพนะครับสองครับใช้ผูกบันไดเชือกนะครับหรือบันไดลิงเพื่อปีนนะครับสามนะครับใช้ในการผูกแน่นนะครับเป็นเงื่อนเริ่มต้นนะครับของการผูกประกบหรือการผูกกากบาทครับ